เอาละครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ 9nerr นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มางานเปิดตัว Triumph Tiger พันสองร้อย ใหม่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเราจะเห็นพร้อมกันทั่วโลกในวันนี้ตอนนี้เลยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่งานเปิดตัวนะครับ เป็นสตูดิโอแถวๆลาดพร้าวนะครับสตูดิโอโลจีนะฮะผมบอกเลยว่า บรรยากาศเนี่ยสวยมากแบบเข้ากับบรรยากาศของ Triumph มากๆเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูภายในงานแล้วกันว่าในงานวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็เราจะมาดูมาลุ้นเรื่องของสเปค แล้วก็ราคาแล้วก็เรื่องต่างๆของเจ้า Tiger พันสองร้อยเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยว เราเข้าไปในงานกันดีกว่าครับ ตอนนี้ใกล้จะเริ่มงานแล้วฮะไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับครับนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับก็งานใกล้จะเริ่มแล้วนะฮะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Tiger พันสองร้อยนะครับ ก็มี สอง รุ่นเลยที่แบ่งออกมาเป็นรุ่นตัวธรรมดากับตัวท็อปนะครับออปชันต่างๆนะครับตรงนิดหน่อยนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรื่องของถังน้ำมันอ่า ส่วนตัวที่อยู่ด้านหน้าผมตอนนี้ก็คือเจ้าตัวธรรมดานะครับ เป็นตัว Rally Pro นะครับ ก็สิ่งที่แตกต่างทั้งสองตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นถังแบบ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ส่วนตัว Tiger Rally Explorer เนี่ยจะเป็นตัว สามสิบ ลิตรนะครับที่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ blind spot นะครับที่แตกต่างนะฮะ โอเค มาดูทางด้านล่างกันก่อนแล้วกันนะครับ ในเรื่องของล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อหลังเป็นล้อขอบ สิบแปด นะ ก็เป็นการอัปเกรดล้อที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเข้าโค้งหรือว่าเรื่อง balance นะครับ ทาง Triumph เนี่ยเขามั่นใจเลยว่า ขอบ ยี่สิบเอ็ด อันใหม่เนี่ยคือวิ่งได้ดีเหมือนกับรถทางเรียบเลยฮะ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของล้อหน้านะครับ ถัดมาน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะ ก็ เป็นเครื่องสามสูบนะครับ เป็นแบบใหม่คือแบบ T-Plane นะฮะนะครับก็เครื่องตัวใหม่สามสูบตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าเขาออกแบบมาให้เน้นในเรื่องของเรื่อง torque ในแรงต้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของในการเดินทางนะครับ ทั้งย่านความเร็วกลางถึงสูงเนี่ยยังมีพละกำลังเหลือเฟือนะครับ แรงม้าของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ผมจะไปพูดกับอีกคันหนึ่งแล้วกันในเป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย Explorer หรือว่ารุ่นท็อปของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูนะทางด้านนั้นนะครับนี่คือคุณ กุ๊กตลอนไลท์นะฮะก็มาเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณกุ๊กตลอนไลท์นะครับ มาเช่นกันนะครับ วันนี้มีสื่อหลายท่านมา มากมายนะครับ ด้านหน้าของเราตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Explorer นะครับ ที่เป็นตัวท็อปนะฮะก็สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นเรื่องของขนาดของถังน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เดินทางไกลเนี่ยสะดวกมากๆ ไม่ต้องคอยมาเติมน้ำมันระหว่างทางบ่อยๆนะครับ เขาบอกว่าระยะทางเนี่ยทำได้ถึง หกร้อย กิโลเมตรเลยนะครับถ้าเกิดว่าเติมเต็มถังนะครับ ไฟหน้าผมบอกเลยว่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันนะครับ เวลาเราเลี้ยวเข้าโค้งอะไรเงี้ย ไฟอ่ะมันจะมีไฟด้านในที่แบบว่าเลี้ยวตามด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ โอเคพาเดินรอบๆก็ล้อหน้าเป็นขอบ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ เบรกจะเป็นเบรก Brembo นะครับ เป็น Brembo ตัวท็อปเลยนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับเป็นของ Showa หน้าหลังเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะ ซึ่งผมบอกเลยว่าสามารถปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครที่จองเป็นลูกค้าในช่วงล็อตแรกนะครับ คุณก็จะได้กล่องท้ายที่พร้อมสำหรับการออกทริป แล้วก็เป็นเบาะนะครับอ่าแล้วผมลืมบอกไปเบาะนะครับ ในรุ่นทั้งทั้งสองตัวเนี่ยมีออปชันพิเศษก็คือเราสามารถ เลือกเบาะที่เป็นแบบว่า low seat ได้นะครับ ก็คือใครที่เป็นส่วนสูงที่ไม่ค่อยสูงมากหรือว่าขาสั้นหรือเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถตัวเลือกตัวเป็น low seat ได้นะครับ สำหรับลูกค้าในล็อตแรกนะครับ ก็คือ จะแถมกล่องท้ายไปให้เลยนะครับ มูลค่านี่เกือบเกือบแสนเลยนะครับ ก็ใครจองไปในล็อตแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นแบบเพลา นะครับ ก็คือ ออกแบบมาใหม่หมดเลยนะครับ เป็น arm แบบ swing arm คู่นะครับ ทางด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ถึงว่าจะเป็นรุ่น swing arm คู่นะครับ แต่ก็น้ำหนักเนี่ย ลดลงจากเดิมประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ดีมากๆ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการซับแรงได้ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับตัว swing arm รุ่นใหม่นี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เจ้าตัว Explorer ให้มานะครับ ที่แตกต่างจะเป็นเรื่องของชุดแต่งที่มี crash bar บนนะครับ ให้มาเลยนะครับ ก็คือพร้อมสำหรับการออกทริปไกลแล้วก็ไปลุยนะฮะ แล้วก็เฟรมด้านข้างนะครับเขาออกแบบมาใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆเห็นตรงที่เป็นน็อตไหมครับ คือตัวเฟรมเนี่ย มันสามารถถอดเป็นแยกเป็นชิ้นได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบประสบอุบัติเหตุหรือว่าล้มเนี่ย มันสามารถแบ่งหรือว่าถอดเป็นชิ้นส่วนออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนได้เลยนะ ก็คือเหมาะมากสำหรับสายลุยนะครับ adventure จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบอก blind spot นะครับ ซึ่ง จะบอกว่าเฮ้ยด้านหลังของเราเนี่ยมีรถเข้ามาหรือยังเหมือนรถยนต์เลยนะครับ เทคโนโลยีสมัยนี้นี่คือล้ำมากๆเลยสำหรับเจ้ามอเตอร์ไซค์วันนี้ก็จะไปกันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี่คือแบบว่าสื่อๆเยอะมากแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดกับตัวรถมากนะครับ ก็ถือไว้โอกาสหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็จะมารีวิวเรื่องของความเรื่องสเปคเรื่องอะไรแบบลึกๆอีกทีหนึ่งวันนี้ก็จะมาแบบเป็นพรีวิวแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็ส่วนเรื่องราคานะครับทั้งหลังทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะมีตัว Explorer ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นบาทนะครับ ส่วนตัว Pro ด้านหลังทางนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ซึ่งออปชันเนี่ยก็จะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสีที่ให้มาที่ประเทศไทยเนี่ยคือมีอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือสีเขียวด้านนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งทั้ง สาม สีเนี่ยในไทยเนี่ยก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับสำหรับสีตัวสีเขียวนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้อะไรมากขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับในวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับงานเปิดตัว Triumph Tiger Rally Pro แล้วก็ตัว Explorer ทั้งสองคันนี้นะครับ ลาไปกับด้านหลังนี้นะฮะ